สวัสดีค่ะ พบกับครูผึ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ แน่นอนค่ะว่าเราห่างหายกันไปนานมากกับมาลัยไทยวิจิตรศิลป์ของเรานะคะ วันนี้ครูผึ้งขอนำเสนอเรื่องราวอันน่าประทับใจ ซึ่งเป็นภาพ ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังแนะนำวิธีการทำ โฟม ซึ่งถ้า หาซื้อโฟมโดนัทไม่ได้นะคะ ครูผึ้งมีวิธีการทำโฟมให้มาเป็นรูปโดนัทนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นมาลัยแบบนี้เลยค่ะ นะ เนื่องจากมีแฟนคลับหลายๆท่านนะคะ บอกว่าหาซื้อโฟมไม่ได้เลย นะคะ ครูผึ้งก็ คิดแล้วว่า ถ้าเกิดท้องตลาดไม่มีขาย เราควรจะทำอย่างไรดี เอาล่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมที่จะเรียนหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ดูนะคะ นี่คือโฟมที่เราทำสำเร็จรูปแล้วนะคะ ก็คือทำเป็นตัวพวงมาลัยแล้วแบบนี้นะคะ แล้วทำอย่างไร เราจะมีโฟมโดนัทแบบนี้ไว้ใช้ ทำพวงมาลัยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปซื้อ โฟมกระทงมานะคะ จะเป็นเบอร์ 3 เบอร์ 5 เบอร์ 7 เบอร์ 9 หรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเป็นไซส์ที่ เราต้องการนะคะ มีโฟม มีคัตเตอร์ มีวงเวียน แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ แล้ว เราก็ใช้ วงเวียนเนี่ยค่ะ ในการ กะระยะว่าเราจะใช้ โดนัทขนาดไหนเนาะ แล้วก็ เริ่มวงกลมเลยค่ะ ทำวงกลม ทำเส้นผ่านศูนย์กลางที่เรา ต้องการนะคะ แล้วแต่ไซส์เลยค่ะ แต่อันนี้ครูผึ้งกะไว้แค่ระยะห่างของตัววงเวียนแค่1นิ้ว และจากนั้นครูผึ้งก็จะ วงกลมให้มองเห็นให้ชัดนะคะ เนื่องจากว่าดินสอมองไม่เห็นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาคัตเตอร์เนี่ย ตัด ก็คือเจาะมันลงไปนะคะ แล้วก็ คัตเตอร์ของเราเนี่ยจะต้อง คมนะคะ แล้วก็พยายามอย่าให้มีตัวเม็ดโฟมติด ถ้าเกิดมีติดปั๊บเราต้องขูดเอาออกจากตัว แผ่นใบมีดคัตเตอร์ทันทีนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ค่อยๆวงเป็นวงกลมนะคะ เมื่อเจาะครบแล้วนะคะ ดูนะคะ วงรอบเราก็จะทะลุทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดันมันออกนะคะ นี่เห็นไหมได้แล้ว เอาละคราวนี้เราจะต้องมาเหลามันและให้มันเป็นตัว ทรงโค้งมนนะคะ โค้งมนเพื่อให้เรารับกับ ริบบิ้นของเราได้นะคะ ค่อยๆ เอียงใบมีด 45 องศานะคะ แล้วค่อยๆเฉือนมันบางๆ ถ้าเกิดใครมีเทคนิควิธีการแกะโฟมนะคะ ใช้เทคนิคเดียวกันนะคะ คือครูเพิ่งมีพื้นฐานตรงนี้มานิดหน่อยนะคะ ตอนม.ปลายนะคะ ได้เรียนวิชาแกะโฟม แกะสลักไม้ ก็เลย เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ตอนนั้นเป็น วิชาเลือกเสรีนะคะ ตอนม.ปลาย จริงๆไม่ได้เรียนแค่อย่างเดียวหรอก มันมีช่างขัดหินอ่อนค่ะแม่ ช่างขัดหินอ่อน ช่างทาสี คือไม่เคยเข้าเรียนทันไง ก็เลยไปเลือกเสรีกับเขาไม่ทัน ช่างยนต์อย่างเงี้ย เป็นวิชาเลือกเสรีที่ ไม่เหมาะกับตัวเองเลยเนาะ แล้วก็ ช่างไฟฟ้าอย่างเงี้ย ก็แปลกดี ช่างเชื่อมโลหะอย่างเงี้ย ก็ได้เรียนตอนม.ปลายเนาะ เอาละ ฝน ค่อยๆทำนะคะ แล้วก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ จะโค้งมนขึ้นมานิดนึง แล้วจากนั้น ทำทั้งสองด้านนะคะ ทั้งด้านนอกด้านใน ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ทำให้หมดทุกด้านนะคะ ค่อยๆเฉือนบางๆนะ แล้วก็ มันไม่ต้องถึงขั้นกับขนาดแกะสลักเอาแค่ 45 องศาพอค่ะ แล้วก็ต้องมีสมาธิในการทำนะคะ ถ้าเกิดเป็นน้องๆหนูๆทำนะคะ คุณครูแนะนำให้ คุณพ่อคุณแม่ทำให้นะคะ เพราะว่ามันอันตรายนะคะ เนี่ยถ้ามีใบมีดมันจะเป็นแบบ มีเม็ดโฟมนะคะ ให้หนูเขี่ยออกนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะทำให้เส้นเนี่ยสะดุดแล้วก็ทำให้โฟมเป็นขุยนะคะ นี่คือเทคนิคเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ เหลา ค่อยๆเหลา เหลา เหลาไปเรื่อยๆ ให้มันโค้งมนตามที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวพอเวลาเราติดริบบิ้นไปเนี่ย ก็จะสวยขึ้นมาทันทีนะคะ ครูเพิ่งลืมบอกไปนะคะ นี่คือโฟมเบอร์3นะคะ เดี๋ยวมาดูโฟมเบอร์5ซึ่งเป็นโฟมกระทงเก่าเก็บ ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้เราใช้ได้ไหม ได้ มันไม่มีปัญหาเลยมันอยู่ด้านใน เดี๋ยวจะเหลาให้ดู เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ได้มีอุปสรรคในการทำเลย นี่ เห็นไหม แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆเหลา ค่อยๆฝนให้มันโค้งมนนะคะ พยายามเคลียร์โต๊ะที่เป็นโฟมออกนะคะ ใบมีดเราต้องสะอาดนะคะ เอียง 45 องศาเหมือนเดิมนะคะ ทำทุกด้านเหมือนกันค่ะ ด้านนอก ด้านใน ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ ด้านนี้ค่อนข้างขรุขระนะคะ เนื่องจากว่าเคยเสียบก้าน ดอกไม้มาก่อน เพราะฉะนั้นเราค่อยๆเหลานะคะ แล้วมีโฟมเก่าเก็บเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะ ไม่ใช่อุปสรรคเลยค่ะ ทดลองทำกับโฟมเก่าๆได้นะคะ เพราะอย่างน้อยๆถ้าเกิดมันเสียก็ ไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่เนาะ อันนี้เอามาแกะให้ดูนะคะ นี่คือขนาดไซส์ที่แตกต่างกันนะคะ ระหว่างเบอร์ 5 และก็เบอร์ 3 นะคะ เห็นไหมคะ รอบวงเป็นยังไงบ้างคะ สวยไหม ก็ได้อยู่นะ แต่พอเวลาเราติดริบบิ้นไปมันก็จะโอเคขึ้น และนี่เบอร์ 3 อีกอันหนึ่ง นะคะ เห็นไหมคะ ดูเปรียบเทียบนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ฝนด้านในนะคะ ไม่เหลามัน มันจะ ไม่สวยนะคะ มันก็จะด้านๆทื่อๆนะคะ แต่พอเราเหลาแล้วมันก็จะสามารถเป็นพวงมาลัย ที่ดีได้ เป็นโฟมโดนัทได้สมบูรณ์แบบนะคะ ส่วน 3 ชิ้นนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นด้านใน ถ้าเกิดเราจะนำมาทำ มาลัย ต่อได้ หรือจะเป็นโฟมโดนัทต่ออีกได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ใช้ได้เลยค่ะ ก็เหลาเหมือนเดิมนะคะ ดูนะคะ แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเล็ก เดี๋ยวจะพลาดไปโดนนิ้วนะคะ นี่ค่ะ นี่อันนี้ทำให้ดูนะคะ แล้วก็เราก็เหลาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้สาธิตให้ดูเฉยๆนะคะ ไซส์ขึ้นอยู่กับเราจะใช้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะคะว่าอยากทำไซส์ไหนขนาดไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเวลาเราทำ ริบบิ้นมาติดแบบนี้ มันก็จะสวยขึ้นมาเองนะคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่เหลาด้านในด้านนอก มันก็จะไม่โค้งมนแบบนี้นะคะ นี่คือ มาลัยที่เรา ทำไว้แล้วจากการที่เหลาโฟมนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ไม่ยากเนาะ และนี่ก็ขอนำเสนอนะคะ ดอกกล้วยไม้ วันหลังถ้าว่างแล้วเดี๋ยวจะสอนทำนะคะ แต่วันนี้ ก็ให้ชื่นชมผลงานไปก่อนเนาะ ทำเล่นๆ ไม่มีอะไร แค่เหงาคิดถึงนักเรียนตอนช่วงโควิดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเอาลงเนื่องจากว่า ด้วยภาระงานภารกิจ หลากหลายนะคะ แต่ก็ อย่าลืม แล้วก็อย่าทิ้งกันนะคะ วันไหนว่างๆแล้วเดี๋ยวจะอัพคลิปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ